คนบางคน ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำเกิดดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยังที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอเพียงแค่เธอ เท่านั้น เลยที่ฉันต้องการหยุดตรงนี้ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ เพลงเพลงหนึ่งอาจไม่เพราะเท่าไร แต่คนหนึ่ง อยากให้เธอได้ฟัง อาจไม่ได้บอกคำว่ารักแต่เธอคงรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ย้อนเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝันแค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ชายเลิกงานก่อนหวานๆนะ หวานไม่มีเวลาชายก็เลยมาทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อน แต่อยากลองดู ซึ่งมันก็เกี่ยวกับนิยายที่ชายเขียนนั่นแหละครับ ถ้าทุกคนติดตามเพจของเปื้อนดิน จะได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งที่เปื้อนดินเอาลงไว้ในเพจนะครับ เพลงที่ชื่อว่า คนนั้นต้องเป็นเธอ เป็นเพลงที่เป็นตัวตนของพี่พิมประภา นางเอกของนิยายที่ชายเขียน คือ ถ้าทุกคนได้ฟังเพลงนี้แล้วลองนึกตาม ความหมายของเนื้อเพลง จะรู้ว่าพี่พิมพ์เป็นคนยังไง พี่พิมพ์เป็นคนที่มั่นคงมาก รักเดียวใจเดียว และรอคอยคนเพียงคนเดียวครับ <laughs> คือ ใช่ขอบอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์ที่ใกล้จะถึงเนี่ย 10 โมง จะสตรีมปกติ อยากให้ทุกคนมาลองฟังดู ว่ามันเป็นยังไง งานนี้ขอบอกเลยว่าถ้า EP นี้นะ ไม่พริ้วไม่เคลิ้ม ชายจะยอมลาออกจากสมาคมใจพริ้วของหวานหวาน ขอให้ทุกคนเป็นพยานด้วยนะครับ <laughs> ชายพูดเรื่องจริงนะ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ เขียนไปก็ รู้สึกดี <laughs> รู้สึกฟินไปกับความรักของทั้งคู่ ของคู่พระนาง แล้วก็แบบ รู้สึกแบบ อยากให้ทุกคนได้ลองฟังกันดูอะ ไม่มีแบบแผนอะไรนะ แต่ ฟินได้ อินได้ ขอบอกครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ เจอกันวันอาทิตย์นะครับผม สวัสดีครับ